โอ้ตบมือค่ะเชิญเลยค่ะเชิญนั่งได้เลยค่ะ นะคะ โอ้โห
โค้งอีกทีอีกที
ได้ค่ะเชิญโค้งอีกทีก็ได้ค่ะ โค้งอีกทีค่ะ โอ้ตบมือค่ะ เชิญเลยค่ะ นั่งค่ะ ดีดเลยค่ะดีดเลยค่ะนักเทนนิสค่ะ
เอาใหม่มา ปิดเพลงไปก่อนแล้วก็
เอาใหม่
โค้งก่อน
ค่ะเชิญค่ะ
เปิดเพลง
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นของนักเทนนิส เป็นเรื่องของนักเทนนิส นักเทนนิสกำลังดีอยู่
ค่ะ
อย่าพึ่ง เดี๋ยวแม่โค้ชเราก็จะตบมือให้
ค่ะหนูดีดต่อสิคะหนูแม่กำลังฟังเลยเพราะเลย
ตื้อตื้อ
จบแล้วเหรอคะโอ้โห ค่ะ ตบมือค่ะ
โค้งใหม่
ค่ะ